ป๊าดผมไฟ เอ้าผมไฟคือบ่โกนวะ เอ๊ะเดี๋ยวแปลกอย่างนึงเด้อ
ฮัก
ฮักจังไหนล่ะ
ก็ฮักกับพ่อข่อยนั่นแหละ พุ่นกำลังซีวีดวีวิวกันอยู่พุ่น
เอ้าพ่อใหญ่มันยังแต่เศร้าแต่เสียแท้
สวัสดีครับ
เออว่าดีละเอาโอ้ยนั่งนั่งนั่งไอ้นั่งเอานั่งเซินเซินเซินนั่งเซินนั่ง มาจังได้มาแต่เศร้าแท้มื้อนี้
ฉันก็ว่าจะมาสู่ขอลูกสาวแม่มดนะติ
เออ
ไปอินเนี่ย
โอ้
มันก็บวชมาตั้งแต่ เด็กๆแล้ว
ครับ
อืม
ตอนนี้อายุมันก็จะ40แล้ว
อืม
ฉันก็อยากจะให้มันเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีติ
ลูกข่อยน่ะมันมีสองคนเด้อเจ้าเสี่ยวผู้ใดล่ะ
ก็แล้วแต่
เอ อ
อันให้ผมเบานะครับอัน พ่อมหาครับอันคือก็แล้วแต่โยมแม่โอ้อันแล้วแต่คุณแม่นะ คือผมไผก็ได้ครับ
เอาผู้ใดดีล่ะ
เออ งั้นเอาปีใหม่ก็แล้วกัน เพราะอายุมันก็พอจะออกเรือนได้แล้วติ
เอออีไม่ก็ดีคือกันเด้มันก็เป็นการบ้านการเฮือนอยู่เด้อ
เฮ้ย การบ้านการเมืองโอ้การเรียนแสดงว่ายังเรียนบ่จบบ่เนี่ย
โอ้ย
คือยังมีการบ้านไหม
มันก็คนละการกันไอ้บักหามนี่
เออว่าแต่อ้ายสิมาสู่ขอลูกข่อยมื้อใดล่ะ
เออพรุ่งนี้ติ เดี๋ยววันนี้
เออ
ฉันจะไปเตรียมของขันหมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยมาติ
เออไป
เออ
จังใดกับพ่อกันเด้อมื้ออื่นเด้อ
เออไป
ครับไปแล้วเด้อครับ
เอา
โอ้ย อ้ายมานั่งอยู่นี่ ฮะ ให้คอยถามหยังเจ้ากันน่ะตั้งแต่แต่งงานกันมาเนี่ยมันก็โดนเติบบ่ได้อ้ายเป็นหยังเจ้าคือบ่นอนกับน้อง มันเป็นอีหยังบ่มาเว้ามากันน่ะมันย่านอีหยัง
อาตมาบริยานโอ้ยอ้ายบริยาน แต่ว่ามัน เกรงใจไหม
สิมาเก่งจงเก่งใจอีหยังมันผัวเมียกันแหมให้ฝ้าวลูกเฮ้ย
อุ้ย
มาหาย่านอีหยังฝ้าวลูกเลยนะ
โอ้ไอ้โยมไหมโอ้ไอ้น้องไหมคือ
ไป
ขอถอดเกิบก่อน
เฮ้ย จะอีหยังเว้ย มานี่อ้าย
ไอ้โยมไหม
ถอดออกกันนั่น ถอด
นี่มักอันนี้อันมักอันนี้
เอออันนี้แจวขม ตำให้ทาพอมึง
โอ้ยไม่กินข้าว
ไม่ละแซ่บเป็นอย่าง เป็นอย่างอีก
เอ้าเป็นหยังหนาเออไม่คือดูแห้งๆ แสดงว่าพี่อ้ายแล้วจัดหนักเป็นบ่
ไปไว้เด้อแม่จะได้อุ้มหลานเร็วๆ
หนักอกหนักใจแล้วไอ้
เอา วางสัตว์
แม่
หือ นี่อย่างล่ะ
ข่อยว่าน่ะ ไอ้อินแล้วบวชโดนเกินไปได้แม่
ห่วยมาสร้างไว้สั่น
ยามกลางคืนแม่แม่เราข้านอ้อมมุงเบิดคืนเลยบ่ยอมเข้ามุงแม่แม่
เอ้า
ข่อยว่าน่ะ เอาเราไปคืนพ่อมหาซะ
อีบ้า
เอา
มึงสิเอาลูกเพิ่นไปคืนได้จังใดซุ่มสู่แต่งงานกันแล้วมึงก็หาว่าเนาะล่ะ
เฮ็ดจั่งไหนล่ะแม่
เออล่ะเอาหูมานี่ มาหู
เอาแม่
ตอนนั้น
เอาจังซี่เลยบ่แม่
เออ เด้อ เอา
กินข้าวดีกว่าปะ
เจ้าสิไปหยัง
อ๋อไอ้ว่าสิไปทำวัดเย็นอยู่ทางในนี่ไหม
ทำวัดอ้ายให้ถามอีหยังแหน่ตั้งแต่แต่งงานกันมานี่เจ้าคิดสิอยากมีลูกบ่
เอาแต่งงานกันแล้วเดี๋ยวมันหักสิมีดอกลูกนะแหม
<laughs> ข่อยถามแหน่อ้ายเจ้าค้านอ้อมมุงเบิดคืนสิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด มันสิมีเดียงไหนอะลูกอะ
แต่งงานกันแล้วเดี๋ยวมันหักสิมีเสื้ออ้ายนี่ไหม
สิมีลูกได้จังไหนอ้ายจังสิเจ้าก็บ่เคยเฮ็ด สิมีได้จังไหน
นั่นเห็นบ่นั่นมันลูกเขาตัวน่ะ ปาดผมไฟเอ้าผมไฟคือบ่โกนวะ เอ๊ะเดี๋ยวแปลกอย่างนึงเด้อ มันคือมีหูตรงกลางวะ
หิเศร้า
เดี๋ยว
เอาเบิ้งเบิ้งคักสิมีบ่ลูกนะฮะ
มันกันนี่ไง มีหูตรงกลางสิมันบ่ดีเด้
อ้าย
ฮะ
ข่อยว่าน่ะเจ้า กลับไปบวชที่เก่าซะไป เฮ้ย มากกูสั่ง
เฮ้ย ลูกพ่อเดี๋ยว ไม่เอาลูกมา ประตูนี่มือไอ้เดี๋ยวใช้ลูกไหม อุ้ย
ไออิน
จ้า
ขอโทษจ้า
อ้าวบ่เป็นหยังดอกจ้า อุ้ยมื้อนี้ใหม่คืองามแท้วะ กินข้าวกับหยังน้อคืองามแท้
ข้าวกับ
กับ ปลาทู
กับกูนี่แหละกูนี่แหละ อินเดี๋ยว มึงมาอย่างนี้
โอ้คนดังไม่ละมั้งนี่
มึงมาอย่าง
อ๋อ ค่อยกับว่ามาหาปีใหม่นี่แหละจ้ะแม่จ้า
มาหาปีใหม่
จ้า
ปีมงปีใหม่ยังบ่มีดอกมีแต่ปีเก่าเดี๋ยวอิน มารยาทน่ะมึงมีอยู่ฮะคือบ่มีของติดไม้ติดมือมานำ
อ๋อของติดไม้ติดมือติด
เออ
บ่มีแล้ว คือว่าค่อยอ่ะมีแต่โตกับหัวใจนี่แหละจ้ะ
แม่แค่อินมาหาหนูอ่ะหนูก็ดีใจแล้วล่ะ
เฮ้ยใหม่ ยังแม่นมึงเคี้ยวคือแม่เคี้ยวคือแม่แต่น้อยเนาะ
อ๋อ
อินเดี๋ยวไปมึงจะไปทางไหนมึงก็ไปรถเถอะไปไป
จ้า
ไออินเดี๋ยวพอกันไหมได้จ้า
จ้า
สุดหล่อ
กระสันอายไปด้วยจ้าไม่จ้า
จ้า
โอ้ ไม่ รอของมึงทีนี้บางอินสุดรอของมึงโอ้ย
นี่ละแม่ล่อของหนูหนูมักแบบนี้ล่ะ
ไม่แม่ว่านะลูกน่ะไปตรวจวัดสายตาไม่เลยเด้อไป
แม่นะบ่เข้าใจเนี่ยล่ะคนรอของหนู
โอ้กูบ่เข้าใจดอกงูแต่ว่าเอ้าตากันไปแล้วคนรอของมึงหั่น รอหางอย่างน้อคือผมบ่พอกูนี่พอกล้านี่แหละ
เอ๋ลองทายเบิ่งดูว่าไผนอติ๊กตอกติ๊กตอก
ไอ้ก๊อฟแม่นบอ
เอา น้องสมคือหูล่ะ ที่หูนี่แล้วว่าได้ยินเสียงใจอ้ายแม่นบอ
สิบ่ฮู้ได้จังได มือสากปานกระดาษทรายเบอร์หนึ่งยังสิ กินข้าวไอ้ล้างมือบ่เนี่ย
ที่อ้ายมือสากแบบเนี่ยขยันเฮ็ดงานกับเพื่อนน้องสมเลยเด้
เจ้าหูบ่เจ้ามาหาข่อยแบบเนี้ยถ้าพ่อข่อยหู้เนี่ย แล้วเอาเจ้าตายเลยเด้
แล้วสิให้อ้ายเฮ็ดจังไดล่ะน้องสมก็อ้ายเนี่ยคิดฮอดน้องสมเนาะ
เอาจังซี่ซะถ้าอ้ายอะหักข่อยอีหลีอะ อ้ายกับเข้าหาพ่อข่อยเลย
มันสิดีบ่ล่ะน้องสม
ดีตัวเนาะ ถือว่าลองเซิงอีพ่อข่อยดูก่อน
ลองเซิงติ
โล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 1 2 3โลโลโลทดสอบทดสอบโล โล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 หนึ่งสองสาม มันต้องอันนี้สิโธ่ โลโลโลประกาศประกาศอันนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านหนองหีน้อย ขอประกาศให้วัยรุ่นในหมู่บ้านทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นเด็กรุ่นแก่ต่อไปนี้นะใครก็ตามที่คิดจะมาจีบลูกสาวกูต้องผ่านกูก่อน ขอจบการประชาสัมพันธ์แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
พ่อผู้ใหญ่ครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาหาผมมีเรื่องอะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะว่า
ฮะ
จะมาจีบลูกสาวของผม
อ๋อบ่แม่นหรอกครับ คือว่าจังซี่ครับพ่อผู้ใหญ่ครับคือว่าผมมักไอ้ลูกสาวแม่ใหญ่มดนะครับแต่ว่ายายมดเพิ่นค่อยแบบว่ากีดกันค่อยนะผมก็เลยแบบว่ามาปรึกษากับพ่อผู้ใหญ่นี่แหละครับ
อ๋อลูกสาวยายมดเหรอ
ครับ
มันจะไปยากอะไร นี่มึงก็ลองซื้อของไปฝากยายมดสิกูรู้นิสัยยายมดดี
อ๋อซื้อของไปฝากยายมดแล้วมันสิได้ผลบ่ครับเนี่ย
อ้าวได้ผมไม่ได้ผม มึงก็ลองเซิงดูก่อน
ลองเซิง
นะ
ลองเซิงยายมดถึงบ่ครับ
น่าแหละมึงก็ลองซื้อของไปฝากแกแล้วก็ลองซื้อดู
อ๋อลองเซิงยายมด เอากระสั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปลองเซิงยายมดเบิ่งนะครับ
เออ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาหาผมอย่าบอกนะว่าจะมาจีบลูกสาวผมอีกคนนึง
แม่นครับ
นี่ ไม่ได้ยินที่กูประกาศเหรอ กูบอกว่าถ้าใครจะมาจีบลูกสาวกูเนี่ยต้องผ่านกูก่อน
ผ่านแบบไหนครับนี่
โอ้ยเนาะ ไม่เอ้ย แม่ไส้ไปเอาพักมาลวกมาหนึ่งสำนี่นี่มึงก็ไปโดนแทะมึงไปเอาฮอดอุดรขอนแก่นพุ่นตีมึงบ่มาจักเถื่อโอ้ยน้ำบกไปแล้วนี่ โอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้ยได้กินน้ำเขาบ่เนาะง่ายนี่กู โอ้ย
สวัสดีครับยายมดครับ
อินมึงมาอีหยังปีใหม่มาอยู่ดอก
อ๋อค่อยบ่ได้มาหาปีใหม่ค่อยมาหาเจ้ามาหาเจ้าละ
มาหากู
แม่น
มึงมาหากูเฮ็ดอีหยัง
คือว่าจังซี่ คือค่อยเอาไข่มาฝากเจ้า
เอาไข่มาฝากกูติอุ้ยอิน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 อุ้ย บักลูกเคยอินมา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 นั่งถากซะก่อนเด้อเดี๋ยวยายมดนี่สิไปเอาน้ำเอาทามให้กินเด้อ
อ๋อครับครับครับ
ถากจากมือเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้ะ
เฮ้ย ได้ผลอีหลีเว้ย เฮ้ย ว่าที่นี่ก็เหลืออยู่อย่างเดียวเว้ย รับรองปีใหม่เสร็จกูแน่ <laughs>
น้ำเย็นๆมาแล้วจ้า
จ้า
บักลูกเคยอินน้ำกันเด้อ
จ้า ยายมดอย่าว่าจากสั้นจากซี่นะ
อหยัง
ค่อยขอลองเซิงเจ้าหน่อยนะ
ฮะมึงว่าจังไหนนะ
ขอลองเซิงเจ้าจักบาทเนี่ยนะ
ฮะ ลองซองลองซอง
โอ้ย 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 เอ้า ส้ม เป็นหยังคือมานั่งอยู่ผู้เดียวจังซี่ล่ะกอดบ่มาหาติ
บ่ ไอ้กอดเราเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปจังไหน หรือว่ากอดบ่ฮักโตแล้ว
ฮัก
ฮักจังไหนล่ะ
ก็ฮักกับพ่อข่อยนั่นแหละ พุ่น กำลังซีวีดวีวิวกันอยู่พุ่น
โอ้ no มันเป็นแบบนี้บ่ล่ะพ่อผู้ใหญ่ แต่ผมฮู้จังซี่นะ ผมมาสายเนี่ยตั้งแต่ที่แรกแล้ว เอ้ย
บอกแล้วไม่เชื่อ
กระชุ่มกันช่วยหลายพ่อผู้ใหญ่
อ้าวแล้วไอ้ไม่ล่ะ กับไอ้อินยังฮักกันดีอยู่บ่
ฮัก
ฮักจังใดล่ะ
หุ่น ฮักกับอีแม่นั่นล่ะ
ไอ้ค่อยคั้นตรงนี้เก่าค่อย อุ้ยตรงนี้เนี่ย
เป็นน้ำมดเนี่ยเนาะ
อุ้ยเดี๋ยว มีเหงื่อ
อ๋อก็ลืมปัดออก
เอ้าไอ้ไม่คือเป็นจังสั้นล่ะ
ไก่อินนั่นล่ะมาขอลองเซิงอีแม่ แล้วสมอ่ะกับไอ้ก๊อตน่ะก็เป็นยังสั้นล่ะ
ก็อีพ่อนั่นแหละ บอกว่าไผ่ซิมาจีบข่อยเนี่ยให้ผ่านอีพ่อก่อน